ศูนย์ เนินสำราญได้แต้ม หนึ่งศูนย์
เอาละครับเราเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศคู่แรกคู่นี้ใครชนะ
ทุ่งทองได้แต้ม
ขึ้นไปรอชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมฝั่งภูมิยาในชุดสีเหลืองหน้าขวาทำก็เป็นเจ้าเบสนะฮะหน้าซ้ายชงก็เป็นเจ้าบอยส่วนตำแหน่งแบ็กก็เป็นผู้ใหญ่ดิษ มาในนามทีมเนินสำราญ หนึ่งเดียวของท่านที่จะเข้ามาถึงรอบนี้
หนึ่งเท่า
พบกับทีมทุ่งรวงทองฝั่งตรงข้าม หน้าขวาตอนนี้ก็เป็นเจ้าถานะฮะ ส่วนตำแหน่งหน้าซ้ายก็เป็นเจ้าเบิร์ดนะครับตำแหน่งแบ็กก็เป็นพี่ตุ้ยสักกังลาวเอาละครับ
ออกครับ
มาดูฮะใคร จะขึ้นไปรอชิงชนะเลิศสวัสดีพี่สมพลครับแล้วก็ท่าน
สอง หนึ่ง
เอ่อผู้พันมหาครับขอบคุณ เช่นกันครับท่านผู้พันขอบคุณครับขอบคุณแล้วก็ผู้หมวดต้นนะครับ
ทุ่งทองได้แต้ม
น้องอ้นรัตนชัย
สอง
ครับ
เท่า
ขอไฟนักกีฬาตะกร้อที่ทำการแข่งขันและนักกีฬาตัวแทนที่ทำการแข่งขันนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราจะจับ
แต้มตอนนี้อยู่ที่สองเท่า เอาละครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าเสียง ทุ่งรวงทองหรือว่ากองเชียร์บ้านเนินสำราญ
สลากนะครับผม
ออกทุ่งทองได้แต้ม
จากทีม ของดิวิชั่นหนึ่งนะครับผม
ใครจะดังกว่ากัน
เอ่อตัวแทนนักกีฬา
<laughs> มาลุ้นกันต่อครับ
เสียเปรมสอง
ตอนนี้เนินสำราญยกมาทั้งหมู่บ้านแล้วนะส่วนทุ่งรวงทองมา
แม่บัว พิเก้ คนต้องเรือ
สอง
ประมาณสี่ห้าคน
สาม
แล้วก็กองงานหมูนะครับ
ใครจะดังกว่ากันเดี๋ยวรู้เรื่องกระเบื้องร้าว
มาที่กองอำนวยการเลยครับผมเพื่อทำการจับฉลากนะครับ
วิดิตเสิร์ฟไปที่ช่องขวาจะเบิร์ดเปิดธงให้เจ้าถา เอาละฮะพักแต้มไปทุ่งรวงทอง
เสีย ทุ่งทองได้แต้ม
ที่ที่แจ้ง แล้วให้มาที่
เอ่อคุณ คุณวุ้นจังหรือวันจันทร์
สี่
ครับสองแควเกมจะเริ่มแล้วนะครับ
สอง
สองแควเกมอ๋อเอ่อกีฬาคัดเลือกอบทใช่ไหมฮะสวัสดีน้องบอยตะตรงครับ แล้วก็พี่โกกำแพงสวัสดีครับพี่โก
ลูกดี
มาเขตกำแพงแล้วไม่เจอโกกำแพงรู้สึกน้อยอกน้อยใจ
เนธบาลได้แต้ม
<laughs> สวัสดีครับน้องคิม จากศรีสะเกษแล้วก็น้องกอง
สาม สี่
ผมพี่รามสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะมาลุ้นกันฮะ วิจิตเสิร์ฟที่หน้าซ้ายเอาแล้วครับโอ้โหลูกนี้
เนธบาลได้แต้ม
เสิร์ฟระเบิดเปิดแตกแล้วฮะนี่แหละครับวิจิตจากลานกระบือ
ขอจับขอให้ เอ่อ สมาชิกนะครับผมตรงนี้นะครับสมาชิกหนึ่ง
สี่เท่า
แต้มตัวนี้อยู่ที่สี่เท่า พี่ตุ้ยมาที่หน้าขวาเจ้าเบสเปิดแล้วลอยแล้วนี่ปิวแล้วล่องโอ้โหเตะคอมบล็อกล็อกแต้มให้เนินสำราญ
เนินสำราญได้แต้ม
เอาอะไรก็เอาไม่อยู่นะชั่วโมงนี้เจ้าเบส
ครับ
เตะดีเหลือเกิน
เบอร์สี่ครับ
เอา ข้างหลังผมก็เล่นเหลือง
ห้า สี่
เล่นเหลืองเล่น น้ำตาลก็อยู่อย่างเงี้ย โอ้พยายามที่จะตัดยอดแต่ว่าเคาะเบาไปหน่อยครับ
ทุ่งทองได้แต้ม
สอง
เอา สี่ก็ลองห้าก็ลอง
ห้า
ใครจะลองฝั่งไหนก็ลองกันฮะ
เท่า
แต่ในคอมเมนต์ไม่ต้องนะครับ เดี๋ยวเพจผมปิว
ต่อไป
ตุยเคาะมาเบาๆโอ้โห
บัว ทอง
ลงตรงกลางต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะ
ทุ่งทองได้แต้ม
เบอร์ห้าครับแม่บัว
สวัสดีพี่หนอดด้วยนะครับ
ห้าหก
พี่
แต้มตอนนี้เนินสำราญตามอยู่ห้าต่อหก
เบอร์ห้าหนึ่ง
เสิร์ฟลูกนี้พี่ตุ้ยเปิดจะเบิร์ดชงตามสเต็ป ทัดบล็อกหน่อยๆต้องเกี่ยวกันใหม่ชงกันใหม่อีกทีหนึ่งครับทุ่งรวงทองเอาละครับ
บล็อกเสีย
เตะทัดบล็อกออกมา
ทุ่งทองได้แต้ม
ครับต่อไปเปลี่ยนน้ำหนึ่งครับ เปลี่ยนน้ำหนึ่งครับ
อ้าว กองเชียร์เนินสำราญเงียบแล้วครับ
เจ็ดห้า
<laughs> พี่ตุ้ยมาที่หน้าขวาเจ้าเบสตักขึ้นมาแล้วเจ้าบอยชง สวยๆงามๆเรียบร้อยครับ
เนินสำราญได้แต้ม
เป็นแต้มให้เนินสำราญ
น้ำหนึ่งให้ผู้จัดการทีมนะครับนักแก่นะครับ
อ่ะ
เบอร์เจ็ด
ขอเสียงกองเชียร์เนินสำราญหน่อยเร็ว ไม่มีเสียงนะเนินสำราญ
หกเจ็ด
แต้มตัวนี้ตามอยู่หกต่อเจ็ดครับ
รอบด้วยนะครับ
ทัดเน็ตหน่อยๆยังได้ครับพี่ตุ้ย เอาละฮะโอ้ เหยียบเบาๆเอาแต้มพอครับ
ทุ่งทองได้แต้ม
ไม่ต้องเตะนะฮะ
เจ็ดแปดแปด
ทำยังไงก็ได้ให้ได้แต้มครับทุ่งรวงทอง
ดูดูไม่ดีเอาพวกเรามาเจอกันเอง ไม่เป็นไรนะ
แปดหก
อาชีพผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบ่งแบ่งกันไปอาชีพผม
พี่สยามบุญธรรมสวัสดีครับ
หมูอุตส่าห์มาจากสุโขทัย
คุณเดชา
ดีเนินสำราญได้แต้ม
หาลูกนี้ เจ้าเบสเตะล็อกแต้มให้เนินสำราญ
เอาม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 า
เจ็ดแปด
แต้มตอนนี้ตามอยู่เจ็ดต่อแปดแต้มเดียวครับยังมีโอกาสตามได้สบายๆได้หรือไม่หน้าซ้ายเปิดล้นมาเอาชงล้นไปต้องเกี่ยวชงใหม่เจ้าเบสชงเองนะฮะมันไส้เอาละครับ
ดี เนินสำราญได้แต้ม
โอ้โห เจ้าเบสมันไส้ชงเองเตะเองแล้วฮะ คุยกันดีๆนะครับเบสกับบอย อ่า ตกลงกันดีๆ พี่จะชงหรือผมจะชงเอง <laughs>
แปดเท่า
เอ่อ เสียงทำไมมันก้องๆครับ เพราะว่าผมใช้ไมค์
ออก
ใช้ไมค์ในสนามด้วยฮะพี่หนอด
เนินสำราญได้แต้ม
ลำโพงมันอยู่ด้านหลังครับด้านหลังโน่นนะฮะด้านหลังทีมฝั่งตรงข้ามลำโพงอยู่ด้านหลังเสียงมันจะก้องมา
เก้า แปด
มาที่ตัวโทรศัพท์เนาะ เอาละครับเสิร์ฟเข้าช่องขวาหายวับไปกับตาเป็นแต้มให้เนินสำราญ
ดี เนินสำราญได้แต้ม แปดสิบ
เอ๊ะถ้าผม ถ้าผมห้อยไม้ไว้เฉยๆมันจะโอเคไหม สวัสดีครับคุณปีโป้แล้วก็สมพี่สมศักดิ์สวัสดีครับ
ลูกดี เนินสำราญได้แต้ม
ตอนนี้ผมเอา เอาไมค์ห้อยไว้ตรงตัวกล้องเนาะไม่รู้ว่าได้ยินไหมพี่หนอดถ้าไงคอมเมนต์ให้ผมทราบนะผมจะได้ไม่
สิบเอ็ด แปด
เอ่อให้มันรับเสียงจากลำโพงอีกที่เดียวแล้วกัน
ทุ่งทองได้แต้ม
ที่แปดแก้เหลืองนะครับเสือเพลงสอง เจอกับเปียกดำนะครับที่สนามหก พี่เก้ได้เอ็กนะครับ ส่วนสนามสิบเอ็ดนะครับแม่บัวได้เอ็กนะครับ สนามสิบเอ็ดก็
เก้า
น้องนาหนึ่ง
สิบเอ็ด
เจอกับน้องนาสองนะครับ
แต่ตอนนี้ทุ่งรวงทองตามอยู่เก้าต่อสิบเอ็ดอ้าวพลิกแล้วฮะ พลิกไหมพลิกหรือไม่พลิกงัดลูกนี้เอาข้ามไปโอกาสทุ่งรวงทองครับจะเบิร์ดชงให้เจ้าถาเอาแล้วครับล็อกแต้มได้
ลูกดี
ขยับขยื่นมาอีกนิดนึงฮะ
ทุ่งทองได้แต้ม
เอาแล้วครับสิบเอ็ดต่อสิบโอ้เกมเดือดแต้มต่อแต้มครับ จังหวะใครจังหวะมัน สวัสดีพี่อู๋รัฐมงคลด้วยนะครับ พี่หนอดตอนนี้เสียงฟังรู้เรื่องไหมครับช่วยคอมเมนต์ให้ผมทราบนิดนึงผมผมเอา เอาไมค์ของโทรศัพท์เอ่อห้อยไปที่ด้านหน้าที่ขาตั้งนะฮะน่าจะได้ยินอยู่ไหม
สิบเอ็ด สิบ
เอาละครับพี่ตุ้ยเปิดเจ้าเบิร์ดชงห่างฮะจังหวะนี้โอ้แต่ไม่ใช่ปัญหาครับเจ้าถาเตะล็อกแต้มให้ทุ่งรวงทอง
ลูกดี ทุ่งรวงทองได้แต้ม
เอาละครับสิบเอ็ดเท่า ไม่เข้าใครออกใครอีกแล้ว โอ้โหเกมเบียดเสียดคู่ขี้แบบนี้ กองเชียร์ก็หายใจ ตุบๆต่อมๆกันแล้ว
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเท่า
เท่า
เอาละครับ เออแว่วๆเหรอครับอุ้ย
ทุ่งรวงทองได้แต้ม
อืมเอางั้นผมเอามาไว้ ไกลๆทีเดิมอาจจะก้องๆหน่อยนะครับ สวัสดีน้องเอียงครับ
สิบเอ็ดสิบสอง
แต้มตอนนี้สิบเอ็ด สิบสองเนินสำราญตาม พัดเน็ตหน่อยๆโอ้ยยังเปิดได้ตีหัวจังหวะสองเกี่ยวซ้ายชงขวาเจ้าบอยชงให้เจ้าเบส แต่ว่าเจ้าถาไปฟาวทักทายครับเอาแล้วครับเป็นแต้มเนินสำราญมาอยู่ที่สิบสองเท่า
เนินสำราญได้แต้ม สิบสองเท่า
หน้าซ้ายโอ้งัดด้วยหลังเท้าชงช็อตช็อต เรียบร้อยครับ
ลูกดีเนินสำราญได้แต้ม
เกาหัวเลยนะฮะเจ้าบอยบอกว่าเจตนาไม่ได้ชงช็อตนะครับมันแป๊กฮะ ดีนะเจ้าเบสเตะทันเอาเป็นแต้มให้เนินสำราญขึ้นนำสิบสามสิบสอง ทุ่งรวงทอง
สิบสามสิบสอง
ต้องล็อกให้ได้นะครับ ช่องขวา เอาแล้วครับลึกไม่ลึก ยังไงชงอีกทีหนึ่งโอ้เอาแล้วครับเจ้าถาเตะล็อกแต้มให้ทุ่งรวงทอง
ลูกดี ทุ่งรวงทองได้แต้ม
สิบสามเท่า เอาแล้วฮะโอ้บีบหัวใจครับทั้งนักกีฬาทั้งกองเชียร์ทั้งสองทีม สิบสามเท่าอีกสองแต้ม เซตแรกจะรู้เรื่อง ว่ากระเบื้องแผ่นไหนมันร้าวก็เอาถอดออกไปนะฮะ
พร้อมครับ
จ้างช่างมาปูใหม่
หยุดครับ
เอากองเชียร์บ้านเนินสำราญเขาไม่ดูตะกร้อนะครับเขามามองผมบรรยาย ดูตะกร้อครับ
นักกีฬาพร้อม
เออ
สิบสามเท่า
แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบสามเท่า ทุ่งรวงทอง โอ้โหเอาแล้วครับ
เนินสำราญได้แต้ม
เสิร์ฟไม่ข้ามแบบนี้เป็นแต้มให้เนินสำราญ มาอีกแล้วฮะแต้มสำคัญ จับตาดูดีๆครับ แต้มนี้ถ้าตะกร้อออกจากเท้าผู้ใหญ่ดิดเมื่อไหร่
ทุ่งรวงทองแต้มเดียวเกม
มันจะออกอยู่สองทางนั่นก็คือ
สิบสี่สิบสาม
ตีเสมอ กับปิดเซต จะออกทางไหน โอ้แล้วเสิร์ฟไม่ข้ามเอาแล้วครับสิบสี่เท่า
ทุ่งทองได้แต้ม
ต้องดิวกันแล้วฮะ ต้องถามกองเชียร์บ้านเนินสำราญแล้วปีหน้าให้ผมมาไหมฮะ ปีหน้าให้ผมมาไหม
สิบสี่ เท่า
จะได้ล็อกตารางไว้ก่อน สิบสี่เท่าทุ่งรวงทองมาที่หน้าซ้ายเจ้าบอยเปิดหัวแล้วชงให้เจ้าเบส เรียบร้อยครับ
ลูกดี
เอาละฮะ
เนินสำราญได้แต้ม
เตะต้องบล็อกล็อกแต้ม ขึ้นนำในจังหวะแต้มดิว สวัสดีท่านผู้กองต้นจากอุตรดิตถ์ครับแล้วก็พี่ดงขวัญถุงจากอุตรดิตถ์ด้วยนะฮะ เอา ด้านข้างผมมีราคาต่อรองกันแล้วนะครับ
สิบห้าสิบสี่
ใครจะต่อใครจะลองก็เอาว่าไป สิบสี่สิบสาม ไอ้สิบห้าสิบสี่โอ้โห
ลูกดี
แล้วลูกนี้เกิดอะไรขึ้น
เนินสำราญได้แต้ม
โอ้ลงต่อหน้าต่อตาพี่ตุ้ยเลยนะครับ โอ้แล้วกลายเป็น เนินสำราญ ขึ้นแท่นในจังหวะแต้มดิว เราได้ล็อกนะครับ เอ่อคุณสันติภาพลุงลุงข่าวบอลสู้ๆ
สิบสี่
พี่สำเริงสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องพีพีวิเชษฐ์สอนศักดิ์ทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ
สิบหก
เอาละครับ ช่องซ้าย ไล่ชงจากท้ายคอร์ดเจ้าเบสเอาละฮะเตะแก้ไขล็อกแต้มให้เนินสำราญปิดเซตแรกเป็นที่เรียบร้อย
เกม เส้นหลังครับ นักกีฬาเปลี่ยนแดน
เปลี่ยนแล้วก็กองในการด้วยคุณอันทิ อันทิชานะฮะยศแมน
ศูนย์ศูนย์
สารวัตรกำนันคุณขวัญฤดี แก้วเชิงค้าคุณประยุทธ์เจนจบ คุณกำพงบุญนิยมคุณใจทองฐานนันท์
ลูกดี
น้องมิลิน คุณประมวลพิรันผลสจนภักดิ์ตั้งเขตการน้องมาตาลดาคุณสมิทธอ้นเกตแล้วก็คุณขวัญชัยทองจิตินะครับขอบคุณมากๆครับที่ร่วมด้วยช่วยกันให้การแข่งขันในครั้งนี้เกิดขึ้นมาได้
ศูนย์หนึ่ง
หวังว่าการหน้าครับคงจะได้รับความร่วมมือแล้วก็ รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี
เนินสำราญได้แต้ม
ก็ด้วยดีเสมอมานะครับขอบคุณมากๆครับ เอาชมเกมในเซตสองในรอบรองชนะเลิศคู่แรกครับ หลังจากเซตแรกเป็นของ
สองศูนย์
เนินสำราญ สวัสดีจันตั้มครับเสี่ยบอยเอาคนไหนมานั่งข้างสนามครับ
เนินสำราญได้แต้ม
เสี่ยบอย เออเอาไปเห็นได้ยังไง <laughs> อาจารย์ตั้ม ถาวร อาจารย์ตั้มวุฒิชัย
ศูนย์ สาม
คอมเมนต์มาว่าเสียบอยเอาใครเอาคนไหนมานั่งข้าง สนามอืมไปเคลียร์กันเองนะจ๊ะ น้องแฟงมาหยุดลุง
ทุ่งทองได้แต้ม
น้องแป๊ะศักดิพัฒน์พี่เทิดศักดิ์ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สามหนึ่ง
แต้มตัวนี้อยู่ที่สามต่อหนึ่งเนินสำราญขึ้นนำ เยดิดมาที่ช่องซ้ายดูฮะลูกเสิร์ฟทำงานแล้วครับ
เนินสำราญได้แต้ม
โอ้โห ชั่วโมงนี้ครับแบ็คสี่สิบป้ายแดงแห่งลานกระบือใครก็เอาไม่อยู่นั่นคือผู้ใหญ่ดิด
หนึ่งสี่
แต้มตัวนี้ทุ่งรวงทองตามอยู่หนึ่งต่อสี่ พี่ตุ้ยไปที่ช่องซ้ายเอาแล้วครับ
ทุ่งทองได้แต้ม
โอ้เคาะไปสั้นๆเบาๆแต่ว่าเป็นแต้มครับ
สี่สอง
แต้มตัวนี้เนินสำราญขึ้นนำที่สี่ต่อสอง ช่องซ้ายจะถายังเปิดได้อยู่จะเบิร์ดชงไปหน้าตะข่ายลูกนี้ เอาละฮะ
บล็อกเสียทุ่งรวงทองได้แต้ม
จะเตะทัดบล็อกล็อกแต้มให้ทุ่งรวงทองได้เช่นกัน เปลี่ยนมาทางทุ่งรวงทองครับ
สามสี่
จะเสิร์ฟโดยพี่ตุ้ยตะกังลาว ช่องซ้าย งัดล้นมาโอกาสนะครับทุ่งรวงทองจะได้หรือไม่ โอ้โหแล้ว
บล็อกดี
เตะไปติดบล็อกเจเบตดูฮะโอกาสมาแล้วครับ โอ้ถ้าได้แต้มนี้จะตีเสมอ
ห้าสาม
แต้มอยู่ที่ห้าต่อสาม พิยดิตมาที่ช่องซ้ายหน้าซ้ายโอ้โหพี่ตุ้ยไล่ลูกนี้ไม่ทันนะฮะ
เนินสำราญได้แต้ม
โอ้เสิร์ฟแรงจริงๆนะครับ ซ้ายพิฆาตจากลานกระบือ สวัสดีน้องอ้นชุมแสงครับ
สามหก
แต้มตัวนี้อยู่ที่สามต่อหก ช่องซ้าย เปิดลูกนี้ลึกครับไม่ดีนะฮะ
ทุ่งทองได้แต้ม
เอาละครับเป็นแต้มของทุ่งรวงทอง โอ้จะว่าไปนะฮะลูกเสิร์ฟพี่ตุ้ยสักกังลาก็ทำงานเหมือนกันครับเดินแต้มให้ทีมทุ่งรวงทอง
หกสี่
<laughs> จี้มาที่ช่องขวาเจ้าเบิร์ดเปิดแล้วชงให้เจ้าถา โอ้จังหวะนี้
เนินสำราญได้แต้ม
เตะไม่ทันฮะ อ้าว ใครจะลองครับ ด้านท้ายสนามบอกว่าห้าสี่ต่อ
สี่เจ็ด
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อเจ็ดทุ่งรวงทองยังตามอยู่ครับ พี่ตุ้ยไปช่องซ้ายเจ้าบอยเปิดซ้ายชงขวาสวมหัวให้เจ้าเบสเอาละฮะ
ลูกดี
<laughs> เออเอาดิ อืม
แปดสี่
แต้มตอนนี้อยู่ที่แปดต่อสี่ ยังนำอยู่นะฮะเนินสำราญ ผู้ใหญ่ดิดที่ช่องขวายังได้อยู่ ลึกไม่ลึกตรงนี้ โอ้แต่ว่าจังหวะนี้เป็นแต้มของเนินสำราญครับ
เนินสำราญได้แต้ม เก้าสี่ สี่เก้าขอโทษครับ
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อเก้าทุ่งรวงทองตามอยู่ปิตุ้ยเสิร์ฟไปผู้ใหญ่ดิดเปิดไม่หลุดเอาละครับแก้ไขมาอ้าวเกิดอะไรขึ้น
ดี เนินสำราญได้แต้ม
โอ้
สิบสี่
แต้มตัวนี้เนินสำราญขึ้นนำที่สิบต่อสี่จะเสิร์ฟโดยผู้ใหญ่ดิด โอ้ลูกนี้ไม่ข้ามเอาละครับเป็นแต้มของทุ่งรวงทอง
ทุ่งทองได้แต้ม
เอ่อตอนนี้ใครพอจะตอบได้ไหมครับกองเชียร์ทุ่งรวงทองเขากลับไปแล้วเหรอครับ
ห้าสิบ
ยังอยู่เหรอครับ เอ๊ะผมไม่ได้ยินเสียงนะฮะ ฮะ เอาแล้วครับ
ทุ่งทองได้แต้ม
อ๋อ ยังอยู่ฮะทุ่งรวงทองยังอยู่ครับโอ้ได้ยินเสียงแล้วฮะโอ้ อืม อย่างเงียบอย่างเงียบทุ่งรวงทองอย่างเงียบ
สิบ หก
แต้มอยู่ที่สิบต่อหก เอาละครับปิตุยเปิดจะถาชงเองเล่นเอง เอาละฮะ
ลูกดี
กรรมการบอกว่าลงครับ กรรมการบอกว่าลงนะฮะเป็นแต้มของทุ่งรวงทอง <laughs> เออนักกีฬาผมว่านักกีฬาไม่เท่าไหร่นะฮะรู้สึกกองเชียร์ด้านหลังจะ มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน
เจ็ด สิบ
โอ้ลูกนี้
เนินสำราญได้แต้ม
เสิร์ฟไม่ข้ามครับพี่ตุ้ย
สิบเอ็ดเจ็ด
แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบเอ็ดต่อเจ็ดสวัสดีครับน้องเบียร์เจ้าโอ เจ้าเบิร์ดชงให้เจ้าถา ปาดเบาๆเอาแล้วครับ
ดี ทุ่งทองได้แต้ม
เอาแต้มพอ
ครับขออภัยนักกีฬาเซปักตะกร้อและนักกีฬาเปตองที่ทำการแข่งขันอยู่นะครับ
แปดสิบเอ็ด
สำหรับดิวิชั่นสองนะครับ ผู้เพลเข้าไปแล้วนะครับอ่าโอเค อ่าแม่บัว แม่บัวกับพี่เปาหนึ่ง
ลูกดี
ยังอยู่นะครับ แม่บัวกับพี่เปาหนึ่งดีสองดิวิชั่นสอง อ้าวไม่จะแจ้งไง อะไรอะไรชนะนะพี่แม่บัวอ่าแม่บัวโอเคไม่ได้จบนะครับพี่
สิบสอง
ไม่ จับฉลาก
แปด
รอบต่อไปจะได้ไม่ดึกนะครับ
แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบสองต่อแปด บึงสำราญเอ้ยเนินสำราญขออภัย พี่เดชมาที่หน้าซ้ายเจ้าถายังเปิดได้อยู่เจ้าเบิร์ดชงย้อนกลับไป โอ้โดน
บล็อกดี
ติดบล็อกเจ้าเบสเขาแล้วฮะ
แปดสิบสาม
แต้มตอนนี้อยู่ที่แปดสิบสามยังตามอยู่ครับทุ่งรวงทอง ไปที่หน้าซ้ายเอาแล้วครับ
ทุ่งทองได้แต้ม
เป็นแต้มฮะลูกนี้
สิบสามเก้า
แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบสามต่อเก้าเนินสำราญ ขึ้นนำ ผู้ใหญ่ดิดเสิร์ฟมาพี่ตุ้ยเปิดขอชงเองเอาแล้วครับ
ลูกดี
ก็ยังล็อกแต้มได้อยู่นะฮะ
ทุ่งทองได้แต้ม
เซตสอง
ดีนะครับขอเชิญที่หน้า
สิบสิบสาม
สกอร์บอร์ดนะครับผม
คุณติ่งคอมเมนต์มาว่าคู่ชิงเหรอจ๊ะยังครับคู่
บอลครับ
รองชนะเลิศคู่แรกครับใครชนะขึ้นไปรอชิง
จับฉลากครับ
วางหลังเท้า โอ้จังหวะนี้แก้ไขไม่
พี่โพทะเล
ทุ่งทองได้แต้ม
ข้าม
ขึ้นไปเลย เบอร์หนึ่ง ครับต่อไป
สิบสามสิบเอ็ด
ที่มาเอ่อน้อยน้อยน้อยไทรงามครับ
แต้มอยู่ที่สิบสามสิบเอ็ด ผู้ใหญ่ดิดเข้ามาที่ช่องขวาเจ้าเบิร์ดเปิดแล้วชงให้เจ้าตา
น้อย
โอ้จังหวะปาดลูกนี้ไม่ข้ามเอาละฮะเป็นแต้มเนินสำราญขึ้นแท่นแล้วครับ
เนินสำราญได้แต้ม
เตรียม จะขึ้นไปรอชิงเป็นทีมแรกแล้วฮะเนินสำราญ
ทุ่งรวงทองแต้มเดียวเกม สิบเอ็ดสิบสี่ ครับ
สิบเอ็ด สิบสี่
อ่าน้อยน้อยทั้งสี่ครับ
ส่งได้ครับ
ไหวไหมฮะทุ่งรวงทองทันไหม ยังไงพี่ตุ้ย ช่องซ้ายเจ้าบอยเปิดหัวแล้วชงสวมให้เจ้าเบสเรียบร้อยครับ
เกม
โอ้โห
นักกีฬาเส้นหลังครับสัมผัสมือ
สวัสดีทนายเอ็กซ์จากชลบุรีด้วยนะครับแข่งที่ไหนแข่งที่สนามวัดเนิน